สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมนต์โอม ชาแนลนะครับผม สำหรับบรรยากาศในช่วงนี้นะครับผมอยู่ในช่วงของเวลานะครับก็ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับท้องฟ้าก็ครึ้มครับ มืดครึ้มแล้วนะครับผมก็ตรงบริเวณด้านหน้าของพ่อปู่นะครับก็จะมีท้องฟ้าด้านนี้นะครับก็ แจ้งสว่างนะครับแต่ก็ยัง มีครึ้มๆข้างบนครับพี่น้องนะครับ เราค่อยดูรายละเอียดต่อไปว่าฝนจะตกตอนไหนนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเก็บในส่วนของสายไฟก่อนเนาะ นะครับสายไฟในส่วนที่ นะครับ ใช้การไม่ได้ครับแต่ว่าในส่วนสายไฟที่ใช้งานได้นะครับก็จะมีปลั๊กอยู่เราก็จะหาถุงพลาสติกนะครับหรือว่าเป็นผ้ายางหรือว่าเป็นในส่วนอื่นนะครับมาคลุมไว้นะครับเนี่ยสืบเนื่องจากว่าถ้าฝนตกมันจะได้ไม่เปียกครับ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา ปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสกการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่ปู่ป ริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธา
ภาพบรรยากาศที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็น ท้องฟ้านะครับปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆขนาดใหญ่แล้วครับแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วนะครับฝนจะตกแน่นอนครับ ดูสัญญาณแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าเราค่อยมาตามกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็ตกเป็น เม็ดเล็กๆน้อยๆลงมาแล้วนะครับอยู่ที่วังองค์พระปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ องค์พระปู่ปาริจิตนาคราชนะครับแววตาขององค์พระปู่นะครับเป็นแววตาที่มีความเมตตานะครับพี่น้อง นะครับ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกผู้ที่มีจิตศรัทธาองค์พ่อปู่นะครับ
ไพรีกราบปู่ลงทินดิน
เราก็มาดูบรรยากาศครับพี่น้องนะครับในส่วนของทีมช่างนะครับ ว่าวันนี้เพื่อนดำเนินการถึงไหนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังหรือยังไงแบบไหนต่อไป เมื่อเช้านะครับก็เกี่ยวกับเรื่องระบบไฟก็ผ่านไปด้วยดีนะครับส่วนบริเวณด้านหน้านะครับตรง ฐานของพระนะครับ นะครับ ปรางประทานพรเนาะ ครับผมก็มีทาง หมวดฟื้นนะครับเป็นกำลังใจนะครับ
กราบปู่ลง
ดูแลรายละเอียดกับทางนายช่างมาโดยตลอดนะครับ
องค์ปู่นำทาง
นะครับ
กราบ
สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนมีการนะครับดำเนินการเพิ่มเติมเนาะในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีการ ติดนะครับที่เป็น หินเนาะ เพื่อนเอิ้นว่าหินอย่างนอนี่ หินจิ๊กซอว์นะครับนะครับทาง นายช่างเพิ่นบอกแล้วนะครับนี่ครับวิธีการนะครับก็จะมาเป็นแผ่นแบบนี้ครับพี่น้อง เป็นแผ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ประกบเข้าไปครับพี่น้อง โอ้ความเหนียวนี่สุดยอดเนาะ มาตรฐาน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ความเหนียว
โอ
ด้ามเดีย้วเนาะด้ามประตอง
โอ้ครับผมหลังจากนั้นเราก็
มันอย่างเหนียวในนี้ได้การ
ครับผม เราก็ติดแกล็บเข้าไปเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ โอ้พอดีเป๊ะเลยครับพี่น้องนะครับ
อีกแล้ว
ในแต่ละแผ่นนะครับก็จะมีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก เจ็ดก้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ จะมีอยู่เจ็ดก้อนนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับคล้ายๆกันนะครับพี่น้องนะครับในแต่ละ ในแต่ละแผ่นนะครับ ซึ่งเขาได้ ดำเนินการจัดแต่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนบริเวณชั้นบนนะครับก็มีการประกบไปด้วยบัวนะครับ บัวนี้นะครับเมื่อวานนะครับทางลุงช่างได้ไป ดำเนินการนะครับ เอามาเสริมเพิ่มเติมนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางลุงช่างกับป้าสวนผักเพื่อนมีภารกิจนะครับ ก็ยังมีนายช่างนะครับอืมเพื่อนดูแลดำเนินการต่อครับ ส่วนด้านนี้นะครับเมื่อวานลุงช่างนะครับ ได้ดำเนินการเสริมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับในฐานของพระนะครับให้มีขนาดที่ความกว้างพอเหมาะพอดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของนายช่างนะครับก็ได้ปูกระเบื้องนะครับเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกสองแผ่นครับ นะครับ ในการปูกระเบื้องในครั้งนี้นะครับก็จะเห็น นะครับมีเทคนิควิธีการในการดำเนินงานนะครับ เยี่ยมจริงๆนะครับนะครับก็จะมีในส่วนของเอ่อที่เป็น ตัวล็อกกระเบื้องเนาะ นะครับ ให้ได้ระดับนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเมื่อวานทางลุงช่างนะครับได้ทำการนะครับ ก่ออิฐบล็อกนะครับบล็อกแบบนี้นะครับซึ่งได้ซื้อมานะครับเมื่อวานห้าสิบก้อนนะครับ อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ที่ได้ดำเนินการฐานพระปรางนะครับประทานพรนะครับ ขณะเดียวกันนะครับในส่วนของท้องฟ้านะครับก็มืดครึ้มมานะครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับผม ก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขกายสุขใจนะครับเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้วยความรักความปรารถนาดีนะครับจากมนต์โอมชาแนลป้าแต๋นชาแนลนะครับ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนต์โอมโฮมซับนะครับก็ขอฝากในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่ม ที พี Coffee ที พี โกโก้ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟนะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด แอดไลน์ ที พี Skin Official นะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผมสวัสดีครับ